สวัสดีค่ะ เจอกันกับฝ้ายอีกแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะฝ้ายจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บด้วง เพื่อเตรียมส่งลูกค้านะคะ รอบนี้ที่ฝ้ายอัพคลิปลงตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นการเก็บด้วงเพื่อทอดส่งลูกค้านะคะ ก็หลายคนก็คงจะสงสัยเนาะว่า ฝ้ายเลี้ยงด้วงแล้วฝ้ายขายที่ไหนนะคะ ตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือ ด้วง อายุ สี่สิบ วันนะคะ ตัวนี้ ตอนนี้ฝ้ายได้ออเดอร์ทอดด้วงจากลูกค้ามานะคะ ก็ถึงถึงเวลาแล้วเนาะที่จะต้องเก็บแล้วก็ทอดส่งลูกค้านะคะ หลักๆนะคะที่ฝ้ายทำก็คือจะมีคน มาซื้อไปทำพ่อแม่พันธุ์นะคะ ก็คือจะซื้อด้วงไซส์ประมาณนี้แหละ ไปทำพ่อแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ นอกจากที่เขามารับไปทำพ่อแม่พันธุ์แล้ว ฝ้ายเอาไปขายตรงไหนนะคะ ก็ จะมี ออเดอร์ปลีกจากลูกค้านะคะ ครั้งละโลบ้าง สองโลบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งด้วงสดที่ลูกค้าเอาไปทำเอง แต่ฝ้ายจะทำการขายขี้ให้เขานะคะ แล้วก็จะเป็น ด้วงลวกด้วงทอดนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งมาเลยนะคะ ถ้ามีเวลาเนาะ ฝ้ายก็จะทำให้ลูกค้านะคะ ส่วนราคานะคะก็จะขึ้นอยู่ กับว่าลูกค้าเอาแบบไหนนะคะ ก็จะมีทั้ง ด้วงสด ด้วงสดก็จะอยู่กิโลละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ด้วงลวกจะอยู่ที่ สามร้อย แล้วก็ด้วงทอดนะคะ จะอยู่ที่ กิโลละ สามร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมค่าส่งนะคะ ตัวนี้ ถามว่า ฝ้ายเลี้ยงด้วงฝ้ายต้องคลายต้อง ล้างท้องไหม ฝ้ายไม่ได้ล้างท้องนะคะ เพราะว่าตัวอาหารของฝ้ายนะ ถึงจะเป็นสีนี้นะคะ แต่มันจะไม่ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือฝ้ายจะเลี้ยงด้วยมันสำปะหลังและก็เปลือกมะพร้าวนะคะ อี เอ็ม ไม่ใช้ค่ะ น้ำตาล กากน้ำตาลไม่ใช้เนาะ ก็จะเป็นสูตรการผสมอาหารและก็การเติมอาหารเหมือนที่ฝ้ายเคยทำให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ ก็จะตามนั้นเลยนะคะ อ่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากได้พ่อแม่พันธุ์หรือว่า อยากได้ด้วงนะคะ ลูกค้าก็สามารถ แอดไลน์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของฝ้ายได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็มีเวลาว่างเนาะ ฝ้ายก็จะทยอยทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ตัวคลิปตัวนี้นะคะ คลิปที่ฝ้ายทำลงจะเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ฝ้ายได้ทำได้เลี้ยงแล้วก็ได้ขายจริงนะคะ อาจจะไม่เหมือนใครหรือวิธีการการเลี้ยงหรือการทำก็อาจจะไม่เหมือนใครนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกฝ้ายไว้ได้เลยนะคะ อ่ะหรือว่าคลิปที่ฝ้ายทำนี้นะคะ เพื่อนๆอยากแนะนำให้ฝ้ายทำยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะคะ หลังจากที่ฝ้ายเก็บแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือมีเวลามากเนาะ ฝ้ายจะเอาไปเขาเอาเข้าไปล้างก่อนค่ะเพื่อนๆ ก็คือจะไปล้างตัวด้วงก่อนเนาะ ก็จะชั่งหนึ่งกิโลแล้วก็เอาตัวด้วงไปล้างก่อนนะคะไฟขุนด้วงไฟจะขุนที่ครึ่งกิโลนะคะ ก็ค่อนค่อนข้างที่จะกะปริมาณได้ละค่ะว่าหนึ่งกิโลจะขนาดเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ได้ไปครึ่งกิโลแล้วนะคะ ไฟก็จะพาเพื่อนๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะไปดูกันว่าหลังจากที่ไฟเก็บไฟล้างแล้วไฟจะทำยังไงนะคะ ตัวนี้คืออาหารหมดเลยพอดีนะคะ ตัวนี้สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้นะคะ ก็คือปุ๋ยขี้ด้วงเนาะ ก็มีคนมาซื้อเหมือนกันค่ะ ตัวปุ๋ยขี้ด้วงตัวนี้ก็ขายได้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าถ้ามีคนมาซื้อเนาะ ถ้าเขามากรอกเองนะคะ แล้วก็จะคิดเขาในกระสอบละ ยี่สิบ บาทนะคะ ส่วนถ้าให้เรากรอกให้กระสอบเราจะอยู่ที่กระสอบละ สามสิบ บาทนะคะเพื่อนๆเลี้ยงด้วงตัวนี้ก็คือไม่มีอะไรที่จะทิ้งเลยค่ะ ก็คือเป็นเงินทั้งหมดเลยนะคะ ถามว่าทำเป็นรายได้หลักได้ไหม ก็ยังทำเป็นรายได้หลักไม่ได้นะคะ เพราะว่าไฟก็ยังทำเป็นงานประจำอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะทำหลังเลิกงานแล้วก็ก่อนไปทำงานตอนเช้านะคะเพื่อนๆ ก็สังเกตได้จากการถ่ายคลิปเนาะ คลิปของไฟก็จะมีแต่เสียง เสียงจิ้งหรีด เสียงจิ้งโก่งอะค่ะเพื่อนๆ ก็คือไฟจะถ่ายคลิปตอนกลางคืนนะคะ หน้าฝนก็จะมีเสียงกบเสียงเขียดมาบ้างนะคะ ก็คือหลังเลิกงานเนาะ ถึงจะเข้ามาก็คือลูกหลับอะไรก่อน ถึงจะเข้ามาทำได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะคะ แล้วฝ้ายจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าหลังจากที่ เก็บแล้ว แล้วก็เอาไปล้างน้ำแล้วฝ้ายจะทำยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเก็บเร็วๆหน่อยนะคะ เหมือนเหมือนว่าฝ้ายจะจับแรง ฝ้ายไม่ได้จับแรงนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ตัวเขาจะไม่ช้ำเลยนะคะ ก็คือเก็บเร็วเนาะ ส่วนตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ มันหลุดรอดมา ฝ้ายก็จะเก็บไว้ขุนรอบต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึงนะคะ รอบนี้นะคะ ฝ้ายได้ออเดอร์ด้วงทอดมา ก็คือจะส่งต่างจังหวัดทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือส่งไปรษณีย์เนาะ จะมีทั้ง จังหวัดกรุงเทพ ชลบุรี ลพบุรี สุรินทร์ โคราชนะคะ แล้วก็จะมีในสกลลูกค้ามารับเองค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สำหรับใครที่อยากเลี้ยงนะคะ ก็สามารถสอบถามฝ้ายได้เนาะ ก็คือฝ้ายจะตอบได้ในส่วนที่ฝ้ายเคยผ่านมานะคะ ฝ้ายก็ยังไม่เก่งนะคะ เพราะว่าเลี้ยงด้วงตัวนี้ก็คือจะเลี้ยงได้ประมาณ แปดเดือนค่ะ เอาอีกนิดนึงนะคะ ไม่ครบ เดี๋ยวขออีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้อาหารยังไม่หมดค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้อาหารยังไม่หมดเนาะ แต่ก็จะเก็บเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าออเดอร์รอบนี้ค่อนข้างเยอะ อีกนิดนึงค่ะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ ร้อย ร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบตัวโลค่ะ ตัวนี้เหมือนว่าไฟจะทำแรงไม่แรงนะคะเพื่อนๆ อีกนิดนึงเนาะ อีกสองสามตัว ไฟจะชั่งกิโลตอนก่อน ก่อนที่เขาจะคายขี้จะชั่งไปที่หนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะคะ เผื่อเขาคายขี้ด้วย อ่า เดี๋ยวไฟพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าต่อไปทำยังไงเนาะ โอเคค่ะ มาเจอกันต่อนะคะสำหรับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้หลังจากที่ฝ้ายล้างน้ำแล้วฝ้ายทำยังไงนะคะ ก็คือมีเวลาเนาะก็ฝ้ายก็จะเอาเขาลงใน ตัวกากมะพร้าวที่เขาคั้นเอาน้ำกะทิแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ก็คือกะละมังละหนึ่งกิโลเนาะ เนี่ย ส่วนตัวกากมะพร้าวตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ก็คือหลังจากที่เราเอามาแล้วเนาะ มันจะมันจะร้อนนะคะ เราก็ใช้น้ำนะคะ คลุกไปเนี่ยประมาณเนี้ย ด้วงก็จะได้ไม่ตายนะคะ ครั้งแรกๆที่ฝ้ายเอามาคือฝ้ายจะไม่คลุกน้ำเลย แล้วด้วงเขาน่ะ จะตายตายก่อนที่จะน็อกน้ำแข็งแล้วก็ลวกค่ะทำให้ด้วงตัวเนี้ยดำมาก เดี๋ยวฝ้ายพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ตัวที่เก็บแล้วเนาะ แล้วก็เอาลงนานแล้วว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้คือ กองเปลือกมะพร้าวแห้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมันเนาะ ก็ค่อนข้างจะรกนิดนึง อ่ะตัวนี้นะคะ ก็คือ ที่ฝ้ายเอาลงไปแล้วนะคะ เขาจะมุดลงไปอยู่ข้างล่าง จะมีน้ำค่ะเนี่ย ถ้าเราเอาตัว กากมะพร้าวที่เราเอามาแล้วให้เขาลงเลยนะคะ ก็คือมันจะร้อนด้วงจะตาย อ่า อันนี้คือได้ไปหนึ่งกิโลนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้กิโลที่สอง เนี่ย โอเค ส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือที่ฝ้ายเตรียมไว้นะคะ ตัวนี้สี่กิโลเนาะ ฝั่งนี้สี่กิโลก็คือออเดอร์ด้วงเจ็ดกิโลนะคะ ส่วนฝั่งนี้ที่ลงไปเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เขายังไม่มุดลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้เอาใส่นะคะ ก็หลังจากนี้เนาะ ฝ้ายก็ขอ เก็บด้วงก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวฝ้ายก็จะทยอยลงคลิปเนาะ การตัดป่าการอะไรของฝ้ายจะเป็นคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้กำลังใจฝ้ายด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ ถามหรือว่าให้ข้อ คือให้ให้คำแนะนำฝ้ายได้เนาะว่าต้องทำยังไงอีก มีวิธีไหนอีกนะคะ อ่ายังไงก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ